<coughs> สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับ ดับ มาเบิ่งเพิ่นมาอย่างมื้อนี้
แต่เก่าคันมือเปื้อนสิเสียเบียร์เลยเด้
โลขาวแน่นอนเอ้ย
เด้ทำกูเสียขาว สิตายตัวยันได้
เพิ่นมาเช็ค
บ่แม่นบ่พอได้มันโผ
เป็นวิธีการของเพิ่นนะครับ
มันจะกินเหล้าบ่อิ่ม
ใครมาเอ่ย
กินจนแบบท้องบ่รับแล้ว
ช่างศูนย์ครับ มาเบิ่งหางครับหางกระตุกครับ บริการดีครับ บริการดี
อยากให้เจ้าได้ฮับได้ฮู้ อายยังคิดถึง มาแล้วเด้อครับมาแล้วนะครับ
ครับบริการถึงทีเลยครับ บริการดีมากครับช่างศูนย์เพิ่น มา หางครับหางกระตุกนะครับของ YM351A ครับ เมื่อวานก็มาครับสองรอบมื้อนี้ก็มาอีกครับมื้อนี้
น้องไก่กู
คือว่าเพิ่นบริการดีครับ
เสียงไปเลย
เป็นวิธีการของทั้งศูนย์เพิ่นบ่แนวนี้อ้าย
เขาทั้งอินเดียเขาอยากได้
โอ้ โอ้ทั้งพุ่นบ่ ขึ้นเดียวติดต่อหาทั้งพุ่นบ่เลยนี่
เขาไปเขามาอยู่พี่เด้
แม่นบ่ โอ้โอ้เขามาอยู่นำผีเลย
ครับเขาอยู่ประเทศไทย
นี่ครับ เมื่อวานเพิ่นก็มาได้วิดีโอได้ อีกสารครับมื้อนี้เพิ่นก็มาวัดหยังมื้อนี้ครับ นี่ว่าอีกอาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็สิเอารถเข้าไปเช็คในศูนย์นะครับ ไปเช็คให้เพิ่นก็เอาคันใหม่มาให้ใส่ว่าซั่น เพิ่นจะเข้าไปเช็คศูนย์มันควัน
ควันอะไร ควันอะไร
ก็บ่หลายแต่มันรถใหม่มันก็บ่มันน่าบ่น่าจะเป็นนะ
ก็จะออกเนาะ
เพิ่นได้เสียเขาไปเช็คให้ หางกระตุกเพิ่นก็จะไปเฮ็ดให้นะครับ เพราะมันเป็นรถรุ่นใหม่นะครับ ขั้นที่หาที่หกในอุบลนี่แหละ
อันนี้ก็ม่วนเหลือเกิน
นี่ FC ครับ FC นี่ มีแต่ FC เลยครับนี่ นั่งอยู่นี่มันเดีย
แม่ไอโตไปใช่สิ
ตรงสิไปเอาหาน้ำเย็นใส่กระตุกกระติกมาให้อ้ายเรากินไป
โอ้ย
เอาอ้ายเอาแนวใด
อุ้ยอุ้ย น้ำเปล่าก็ได้ครับ
เอาของมึนเมาเอาอยู่บ่
ไหวบ่ไหวแล้วครับคุณนี่แหละ
เอาน้ำหวานเนาะ
ครับ
ไปซื้อน้ำหวานเด้อ อันนี้หลานสาวนะครับ
เอาตังมาเลย
ยิ้มหน่อยจี อีละ
เว้ย
อีละ
ฮ้อน ฮ้อน แล้วก็ใส่ข่อยคือเก่า
อ่ะ ชื่อ เอาขวดหน่อยเด้อมันจะกินง่ายนุกโดดเอาน้ำ เอาหยังไง โคกบ่ เอาโคกบ่เอาโคก
ขวดหน่อย
เออเป็นขวดขวดละ15มันยังกินง่าย
เด้อ
นะครับเพิ่นมาบริการถึงทีนะครับ ดีๆเด้อ เอามาเบิดว่าน้ำแข็งมัน ชื่อน้ำโคก
อะไรก็เนี่ย
น้ำโคกน้ำโคก
โคก็น้ำแข็ง
เออเอาเป็นขวดหน่อยก็ได้ เยอะเป็นแก้วเป็นขวดใหญ่มันก็ได้
เอา
มัน
ถือของมา
ถือของมาเบิดเอามันไป
จ้า
ไปปั่นหน้าครับมื้ออื่นจะไปไถครับมื้ออื่น ครับ เพิ่นก็บริการถึงที่ครับบริการดี นี่ครับเพิ่นว่าอาทิตย์หน้าเพิ่นจะเอาเขาไปเช็คศูนย์ให้นะครับมันมีควัน มันออก เรียบร้อยเรียบร้อย ก็ ใครที่ติดตามชมอยู่ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์หน่อยด้วยครับ มาเบิ่งครับว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยัง ผมก็บ่เคยเห็นคือกัน นี่ติสปริงหางนี่ติผมเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเคลมให้บ่มาจักเทื่อ สปริงหางอันนี้ วางลงมือแรกติบีบลงอยู่ท่านี้เลย <laughs> บ่เร่งบ่เร่งเลย ปานนั้นเพิ่น ว่าของแท้ว่าได้เพิ่นติดไว้อยู่หางพี่ โอ้ยผมว่า มันโดนหมดเลยมันแนวใดจังวะ วางหางลงเอารถมามื้อแรกไถของแรกอยู่ขิงนิ่ง บ่อ้าบ่เอ้อเลยโอ้ยว่ะ บ่ทนแต่สิมาตั้ง อันนี้ที่บาทนี่บ่ตั้งน็อตมัน ไถหน้าแกนก็ต้องมาตั้งไถหน้าลงก็เที่ยวมาตั้ง นี่ครับเพิ่นเป็นวิธีการของเพิ่นว่าซั่น ทางฝ่ายผลิตบริษัทใหญ่เพิ่นอยากได้ นะครับ FC บ่นี่ FC ช่อง YouTube เลยนี่ <laughs> ติดตามขนาดว่าแต่รถไถมาเข้าบ้าน คุณรถเกี่ยวอยู่พุ่นครับ คูโบต้า คูโบต้ายังบ่ทันเข้าบ้านครับ โอ้มือก็สั่นมันบ่ได้ถอนบ่ ไม่ใช่ท็อป ไม่ใช่
ซื้อกระดาษ
ชื่อไอ้ไผ่
ซื้อให้เขาเจ้า
บ่โอ้ยใส่เข้า
เขาเจ้าไกลหลาย
เขาจ้างอยู่บ่
บ่
ซื้อไปให้เจ้าของหรือซื้อไปให้เขาเจ้า
ใส่ก็มาใส่ของนอกโอ้ยผู้คนดีๆมีก็ผู้ขายดีมาใส่ผู้อันนี้
ไม่ใช่
โอเคนะครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับรอเบิ่งคลิปต่อไปนะครับว่ามันเป็น เพราะสาเหตุอิหยังนะครับสวัสดีครับ